สวัสดีครับ
อ๋อไปคันนี้ก็ได้นี่โอ้ยหวัดดีครับเฮียสเก็ตแลนด์สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ต้องนั่งย่อหรอกเนาะ
ครับผมก็มาทีหลังมันก็ต้อง มาทีหลังมันก็ต้องย่ออยู่แล้วพี่เกตพี่ถูกไหมล่ะพี่เกต
พี่เกตมาล่างนี้ด้วยโก
โหร่างนี้ก็รู้เรื่องดิโอ้ยร่างนี้ก็รู้เรื่องดิพี่เกต
ว่าไงจ้ามิเกล
ไม่ก็ลองโกใส่หมวกอยู่เหมือนกัน
ผมเลิกใส่แล้วพี่มันแก่พี่ผมเลิกแล้วพี่
แหม จะห่วงไร
ต้องมีบ้างพี่เดี๋ยวสาวไม่ชอบพี่เกตพี่มีบ้างครับมีบ้าง
ใช่หรอ
รู้จักดิเขาเป็นเพื่อนพี่ลูกชิ้น
ไม่ใช่พี่มันก็เขาเรียกว่า
รู้จักพี่ลูกชิ้นไหม
เอาหล่อไว้ก่อนพี่ติดหล่อพี่ติดหล่อ
ติดหล่อ
บอยกูก็อยากดูเฮีย
ไม่อันนี้คือมาถึงเห็นเปี๊ยกบอกว่าจะเล่น
อ่ะพี่ดูกระถิ่นพี่ดูกากินังมาพี่ดูมาควักปืนดูพี่ดูอ่ะพี่ดูดิอ่ะเนี่ยดูดิอ่ะ พี่ดูเอาแล้วกันนะเนี่ย พี่ดูกระถิ่นพี่ดูกระถิ่นผมดิ พี่ดูเอาแล้วกันนะพี่เกต
เขามาหาใครวะ
เอ้ามาหาใครล่ะพี่
เอา
แลนนี้มีบีบีกับผมพี่ว่าไง
โอเคครับนั้นผมคุยกัน
มาตรงเราเต็มนะบอกก่อนนะ ใครไม่มา
ไปแล้ว เสียงเป็นไรอะแบ็คเสียงตก
ถือมีดถือไม้ถือปืนหมดเลยวะ
คืออะไรอะเฮีย
มาตึมอ่ะกูบอกเลยงานเนี้ย
ถือแฉลงขู่เขาดิ
บอกให้มารวมแลนด์มารวมแลนด์
กูบอกเลยนะกูบอกกูไม่รู้นะ
โชคดีไอ้แลรัก11 คน
5 ทุ่มจองนะพวกเนี้ยโอเคไหม
5 ทุ่มนะเพื่อนพรุ่งนี้
วิ่งทำไมอ่ะไอ้จุ๊บวิ่งทำไมอ่ะ
5 ทุ่มเหรอพรุ่งนี้
5 ทุ่มไม่มีซ้อมเหรอพี่
5 ทุ่มเที่ยงคืนได้ไหมม่อน
เที่ยงคืนเลยเหรอเพื่อนมันจะดึกไปนะ
เล่นห้าให้ห้าไฟก็แป๊บเดียวตี 2ก็จบแล้ว ตี 2ตี 3ตี 2กว่าก็จบแล้ว
5 ทุ่มดีกว่าเพื่อนน่าจะดีสุดละ แล้วหลัง
ซ้อม4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะอาจจะต้อง
ไม่คือ ถ้าก่อนเรียเร็วกว่านั้นได้ไหม สักแบบสักทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ทุ่มหนึ่งคือเพื่อนมีติดแข่งเหรอหรือว่ามีอะไร
เพื่อนมีซ้อมตอน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน
ถ้าหลังเที่ยงคืนได้หมดหรือว่าก่อน4 ทุ่มได้ ก็คือทุ่มหนึ่งคิดว่าน่าจบ3 ชั่วโมง
ก็น่าทันปะ
2 ทุ่มอ่ะให้เต็มที่อ่ะ2 ทุ่มมา2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม
เอาไงทุ่มหนึ่งไม่ก็เที่ยงคืนอ่ะ เอาไง เริ่มตอนทุ่ม 45น่าจะได้อยู่ใช่ไหมก็ไม่เอาคูลดาวถูกไหม เอางี้โกบทุ่มครึ่งแล้วกัน
ทุ่มครึ่งเจอพรุ่งนี้
ไม่เอาคูลดาวมันก็จบไป
โอเค
โอเคเพื่อน ฝากนวดหน่อยฝากนวดหน่อย
โอ้ยมึงเอานวดกูฝากนวดกูเลยล่ะ
ไป
โอเคครับเจนครับ
อาวุธครบมือเลยนะถือทุกคนนะ
มันไม่มาเหรอ
ถือแฉลงเหรอ
ต้องไปคุย เย็นนะเพื่อน
ไม่รู้ในส้นตีนมาบึ้มเลยวันนี้เดี๋ยวคุยเอาไงครับพี่ครับ อันนี้แก๊งอะไรมาอีกเนี่ย
ไปเอากันเร็ว
มาอยู่ปะเนี่ย
พี่ไม่ตีนะ
พี่เกมไม่ตีใช่ไหมพี่
ไม่ตีครับไม่ตี แค่พี่น่าจะโดนเช็คบินอยู่ครับค่อยๆน่าจะไม่ว่าง
โอ้พี่ไม่นะพี่เกมน่าจะวันนี้ได้ข่าววันนี้ตองคิงมีเอ็กกับเดมอนเฮฟเนี่ยเหรอครับพี่วันนี้ ทำไมคนอื่นมาคุยไม่คนอื่นมาคุยกับผมไม่เหมือนพี่เลยคนอื่นเขาเหมือนพวกแบบว่าหันแบบพวกควักพวกไม้มีดอะไรอย่างเงี้ยพี่มาคุยกับผมคือแบบ
ควักอะไรนะ
พี่คุยกับผมเราแบบสบายใจที่จะคุยกันไม่เกณเนาะ
ใช่ครับ
เรามันก็รุ่นเก่าแล้วพี่เด็กรุ่นใหม่เขาจะเดินแล้วมาแก่แล้วพี่
เมื่อกี้เห็นคุยอยู่มีดไม้มาเต็มเลยน่ะคิดว่ามีเรื่องกัน
ไม่รู้คิดว่ามีเรื่องเหมือนกันผมก็ไม่รู้พี่
ก็ธรรมดาแหละเองเพิ่งขึ้นแก๊งไม่ใช่หรอ
ครับพี่เกียรติที่ขึ้นแก๊งมันก็น่าจะแบบไม่น่ามีรับน้องขนาดนี้พี่เนาะที่จริงอ่ะ
ใช่
เมื่อกี้เอามาข่มซะเสียทรงเลยพี่เมื่อกี้โอ้
ก็ไม่เล่นเลยละวันเนี้ย
ก็เขาขอเล่นพรุ่งนี้ผมชวนเขาเล่นวันนี้ที่จริงอ่ะ
ก็ธรรมดามันดูเหมือนยังไม่มีทรงมั้งเดี๋ยวก็เองก็จัดทรงนี่ใช่ปะ
ไม่ผมก็ไม่รู้ไงก็เขาผมมาชวนเขาเล่นวันนี้เขาบอกเขาเล่นพรุ่งนี้เขาเป็นคนเลือกเองผมเขาเลือกวันผมก็เลือกเวลาไงพี่แค่นั้นเอง
ว่างปะ
แล้วกันน็อตเชงไม่เล่นเหรอ
ตอนแรกผมชวนน็อตเชงก่อนแต่น็อตเชงตอนแรกน็อตเชงผมไม่เล่นผมไปชวนกากินัง
อ๋อ
แล้วน็อตเชงก็บอกว่าเล่นนะ
อ๋อบอกไม่เล่นแล้วตอนนี้บอกเล่นแล้วเหรอ ฮัลโหลโก
อาจจะลุก
น่าจะไปมีคนสั่งกาแฟเหรอน้อง
น่าจะนะพี่ลุกบ่อยอ่ะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอคือคุยปั๊บคือไปปุ๊บอะไรเงี้ยเหรอ
เอาเธอเข้าเธอเข้า
อ๋อ
โอ้หนักจัดเลยว่ะ
พี่ผมนึกว่าพี่ชินแล้วนะ
น่าจะ
ฮะ
อีกพักหนึ่งมั้งเนี่ย
อะไรนะมาแล้วพี่เกต
เอามาแล้วเหรอ
ครับพี่เกต
โอ้โหไปไหนมาเนี่ยน้อง
ไป ทำธุระมาครับพี่แป๊บเดียวโทษทีครับ
อ๋อโอเคครับ ก็คือเวลาคุยปุ๊บถ้ากบไม่เงียบปุ๊บก็คือลุกถูกต้องไหม
ผมคุยงานครับพี่งานมันเข้าพอดีครับพี่เมื่อกี้
โอเคครับ เอาแล้วจะซัดกันได้ไม่เห็นเมื่อไหร่เนี่ยน้อง
โอ้โห ผมไม่ไหวหรอกพี่กับโนหนึ่งสตาร์พี่เกต ถ้าผมตีในประเทศถ้าผมตีในประเทศผมชนะทำไงอะพี่
ก็เหมือนเดิมไง
ก็ไม่มีใครเล่นด้วยพี่งั้นอะใครจะเล่นผมอะ
แค่25 25เอง
<laughs> เดี๋ยวไม่ชนะหรอกพี่ผมมันโดนนวดเนี่ยเอาง่ายๆพี่ผมโดนนวดได้แต่น็อตเชงแล้วเอาจริงๆไม่ต้องถึงกับกินนางเดี๋ยวเสียความมั่นใจแต่น็อตเชงเลย จะเสียความมั่นใจก่อนเลย
ถ่อมตัวอีกแล้ว
จริงๆพี่เก
ตก็เหมือนเดิม
โอ้ยผมมาเล่นสนุกสนุกเฉยๆพี่ มีแค่ดุ๊กมีแค่ดุ๊กมีแค่หม่ำเองพี่ แล้วมีจุ๊บน้องชายผมเองคนเดียวเองใช่จุ๊บน้อง
ไม่ใช่ครับ
โอ้โหแต่ละตัว ขนาดมีอะไรนะ มีไอ้นี่ด้วยนี่โบ๊ทก็มานี่บีโบ๊ทก็มา
โบ๊ทเพื่อนรักผมมาอยู่แล้วพี่อันนั้นอ่ะ
มีเค้กโอ้โหทำไมจะไม่ไหว
โหอุจิฮะ
สั่งการ
อุ้ยรู้นะระดับสั่งการอ่ะรู้นะ
แบบอยู่ด้วยกันโอ้โหที่นู่นอ่ะ จำได้เลยถ้าเราโดนข้างหลังเค้กยื้อกันสดอ่ะ
ระดับสั่งการระดับสั่งการเฮียระดับสั่งการ
ก็มีตีกับไก่นางพวกนี้ใช่ป่ะน้อง
ใช่ครับพี่แต่กับน็อตเชฟผมต้อง น่าจะต้อง หลังรีเดี๋ยวขอไปคุยพี่ว่าหน่อยได้ไหมครับพี่เกตพี่
หลังรีน่าจะไม่ได้ตีแล้วป่ะ
ถ้าหลังรีมันไม่ได้ตีอะดิพี่ปัญหามันก็ตรงนั้นแหละ
ใช่เห็นสภาบอกเพราะว่ามันมี50-50อ่ะ มันมีที่พี่ตีนะ50อ่ะ
อือหือ
ฝากเชียร์ด้วยนะน้องพี่น่าจะโดนกระทืบอ่ะ
ได้ ครับพี่เกต
เชียร์ใครอ่ะ
เชียร์นี่ไงพี่เดมอนเฮดอยู่แล้วเดมอนเฮดเคอยู่แล้วระดับพี่ชาย love ผมลงไปเล่นเองทั้งทีพี่ชายถูกไหมล่ะ เออ อะไรหรอครับพี่เกตดูปากผมหรือเปล่าพี่ ไม่หวังไม่ได้ดูปากผมเนาะพี่เกต
ครับไม่ดูครับไม่ดู
โอเคครับพี่เกต
เหมือนเดิมจริงใจเหมือนเดิมเนาะ
จริงใจเหมือนเดิมครับพี่ชาย เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับพี่ชาย love
โอเคครับเดี๋ยวรอดูนะ
ครับผมได้ครับได้ครับได้
ครับน่าจะโกน่าจะมีประตูหลายประตูเนาะที่ไปเคาะ
อ๋อ ไม่ใช่ผมมีหลายประตูพี่มีแต่คนประตูผมมันมีบานเดียวพี่แต่คนมารุมเคาะกันเต็มพี่ตอนเนี้ย
ไม่เราก็
พี่ดูเมื่อกี้เอาเมื่อกี้มีดไม้อะไรมันควักมาอุ้ยมันพร้อมใส่ผมเลยแหละพี่ชายเมื่อกี้แล้วพี่เกณมีอูรุตแล้วเหรอครับพี่โอ้ บารมีดีเลยครับพี่ผมยังขับแค่แบบนีออนขับสุลต่านเลยครับพี่
ไอ้นีออนคันนั้นว่าคันที่มอเตอร์ไซค์พี่แซงวะ
อะไรนะครับพี่
ใช่นีออนคันที่พี่ขับมอเตอร์ไซค์แค่แซงปะ
อ๋อใช่ครับพี่คันนั้นแหละครับพี่ชาย
เหมือนเดิมเลยเนาะ โอเคน้อง
ครับพี่เกต
ว่ากัน
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมขอตามน้องๆก่อนนะผมไปคุยพี่วันด้วยพี่แป๊บเดียวครับ
ได้ครับได้ครับ
พี่เกตตอนนี้ผมคุยงานด้วยแป๊บนึงแป๊บเดียวครับ คนดูผมมาแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะคนดู
โย่พ่อ